สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเทคนิคการสร้างสื่อการสอนคลิปวิดีโอง่ายๆผ่าน Web Browser ด้วยโปรแกรม ClipChamp สำหรับ EP หนึ่ง นะคะก็จะเป็นในส่วนของพื้นฐานของการใช้งานโปรแกรม ก็เข้ามาที่ Google นะคะ search คำว่า ClipChamp นะคะนะคะก็เข้ามา ในส่วนของโปรแกรม ClipChamp นะครับจะเป็นการ อาจจะเป็นโปรแกรมที่สามารถที่จะนะคะบันทึกและตัดต่อวิดีโอผ่านทางเบราว์เซอร์โดยที่ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมลงในเครื่องคอมพิวเตอร์เลยนะคะ เมื่อเข้ามาที่เว็บไซต์ clipchamp dot com แล้วนะคะ ให้เข้ามาสมัครสมาชิกก่อน ถ้าสมัครสมาชิกแล้วก็สามารถที่คลิกที่ล็อกอินได้เลย ในที่นี้ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็ให้คลิกที่ try for free เมื่อเข้ามานะคะก็เลือกว่าวิดีโอโปรเจกต์นะคะเรา ที่สร้างเนี่ย สร้างไว้เพื่อใคร Create Account ก็จะมีให้ให้เลือกอยู่ สี่ แบบนะคะ แบบแรกก็จะเป็น Sign up with Google Sign up with Facebook หรือ Sign in with Dropbox แล้วก็ Use my email ขอเลือก Sign up with Google นะคะแล้วก็เลือกบัญชี ที่จะใช้งาน ก็ถามว่า ชนิดของวิดีโอที่ปกติที่สร้างนะคะ มีให้เลือกนะคะ ก็คลิกเลือกเลยนะคะ แล้วก็ถามอีกว่า บันทึกวิดีโอเนี่ยบ่อยแค่ไหน เมื่อสมัครสมาชิกมาเรียบร้อยนะ ก็จะเข้ามาที่หน้าจอของ ClipChamp นะคะ ดูส่วนประกอบในหน้าจอนี้ก่อนเลยนะคะ ก็เมนูทางซ้ายก็จะ เป็นหน้าจอ Home ก็คือหน้านี้นะคะวิดีโอ ในกรณีที่ตรงหน้าเมนูวิดีโอเนี่ยเมื่อเรามีการสร้างวิดีโอขึ้นมา ก็จะมาปรากฏในหน้านี้ แล้วก็จะเป็น Template Library ด้านบนนะคะก็จะมีในนี้จะมีอัปเกรดนะคะอัปเกรดในที่นี้เนี่ยขณะนี้เราใช้ เป็นเวอร์ชั่นฟรี ในระยะแรกก็แนะนำว่าเราก็ใช้แบบฟรีไปก่อน ถ้าเมื่อเราพอใจที่จะ เปลี่ยนอัปเกรด ก็จะดูว่ามันจะมี plan ให้เลือกนะคะ ก็ในนี้ก็มีจะมีเป็นค่าใช้จ่ายนะคะตามนี้นั้นนะคะเมื่อเราต้องการที่จะ เริ่มใช้งานให้มาตรงนี้ค่ะ คลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ create a video ก็จะมาที่หน้าจอที่จะเราจะใช้ในการตัดต่อวิดีโอใน อี พี หนึ่ง นะคะ พื้นฐานของการใช้งานเนี่ยขอแนะนำแบบในภาพรวมๆไปก่อน ใน อี พี อื่นๆก็จะ แนะนำเทคนิคแล้วก็ให้คุณครูได้ฝึกทำไปกับ พร้อมๆไปกับในคลิปวิดีโอไปด้วยนะคะ เมื่อเข้ามาในหน้านี้นะคะ ก็ให้ดู ทางขวามือตรงนี้ก่อนนะคะ ทางขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ สิบหกต่อเก้า นะคะ เก้าต่อสิบหก หนึ่งต่อหนึ่ง สี่ต่อห้า สองต่อสาม เมื่อกำหนด ขนาดของ งานได้แล้วนะคะ ก็มาดูส่วนประกอบทางซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็น ตัวแรกจะเป็นเครื่องหมายที่เป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ เป็นการ ใช้สำหรับที่จะเพิ่ม คลิปวิดีโอรูปภาพนะคะ ที่จะนำมาใช้ ต่อไปก็จะเป็น My Media ก็คือเมื่อมีการอัปโหลดนะคะ รายการ มีเดียต่างๆ ก็จะมาปรากฏในนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการ Record and Create ก็จะมีอยู่ สาม ส่วนนะคะ ก็จะเป็น Webcam Record ในส่วนตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะใช้บันทึกการ การบรรยายของผู้สอนในการก็สามารถที่จะใช้ในคำสั่งนี้ได้นะคะ ต่อไปอีกคำสั่งหนึ่งจะเป็นคำสั่ง Screen Recording นะคะ ก็จะ ใช้สำหรับ บันทึกการสาธิตหน้าจอ Text to Speech อันนี้ก็ เมื่อเราพิมพ์คำภาษาอังกฤษไปนะคะ เราสามารถที่จะ convert เป็นเสียงออกมาได้โดยเลือกเสียงที่ที่อยู่ทางซ้ายมือเนี่ยค่ะ เลือกสำเนียงได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะมาดูในส่วนที่เป็น template มาดูในส่วนที่เป็น Music ถ้าส่วนที่เป็นรูปเครื่องหมายดาวเนี่ยก็แสดงว่าจะเป็นเวอร์ชันที่เป็นอัปเกรดนะคะ ถึงจะนำมาใช้งานได้ ในส่วนสต็อกวิดีโอเราสามารถที่จะเลือกนะคะสต็อกวิดีโอมาใช้งาน ก็จะมีทั้งเวอร์ชันฟรีแล้วก็เวอร์ชันอัปเกรดนะคะ ชอบวิดีโออันไหนนะคะ ก็ คลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะ แล้ว add to timeline นะคะ วิดีโอที่เรา ที่เราเลือกมาก็จะมาแสดงในหน้าจอที่เป็นหน้าจอออกแบบตรงนี้เลยนะคะ ก็จะมาอยู่ที่ timeline ต่อไปก็มาดูในส่วนของ ตัวอักษรนะคะ ในส่วนของตัวอักษรเนี่ย เราก็สามารถที่จะเลือกรูปแบบของการ ของการใช้งานได้นะคะ ขอเลือก อ่า เมื่อเราคลิกที่เครื่องหมายบวก add to timeline แล้วเนี่ยนะคะ ตรงนี้เราสามารถขยับ ตำแหน่งในการใช้งานได้นะคะ เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการให้มาดูด้านบนนะคะ text transform แล้วก็ color เราสามารถที่จะ พิมพ์เปลี่ยนข้อความในนี้เลยค่ะ เปลี่ยนฟอนต์ ตำแหน่งเราต้องการจะให้ ตัวอักษรนะคะ ปรากฏอยู่ในตำแหน่งไหนของหน้าจอ นะคะ เราสามารถที่จะเลือกได้ในในจุดนี้เลยค่ะ แล้วก็ขนาดนะคะ เพิ่มไซส์ได้ นะคะ เพิ่มไซส์ ลดไซส์ของตัวอักษรตรงนี้นะคะ ต่อไปก็มาดูในส่วนของสีของตัวอักษรก็ ในนี้เขาจะมีเป็นสีหลักกับสีที่เป็นสีขอบตรงนี้ค่ะ อันนี้เอาใช้สีเดิมนี้เลยนะคะ แล้วก็ลองทดสอบโดยสั่ง play การแสดงผลนี้ถ้ามันนานไปเราต้องการจะให้เร็วแล้วก็น้อยกว่านี้ก็แค่ ขยับแถบนี้เข้ามานะคะ ก็ได้เลย เนี่ย ก็จะแสดงผลแค่นี้ นะคะ อันนี้คือเป็นเรื่องของการใส่ตัวอักษร ต่อไปนะคะก็จะเป็น ส่วนที่เป็นกราฟิกเล่นต่างๆ หรือสติกเกอร์ก็สามารถที่จะใส่เข้ามาได้นะคะ เนี่ย สมมติเราจะใส่ เนี่ยคลิกที่เครื่องหมาย ตำแหน่งของสติกเกอร์เราก็สามารถที่จะย้าย ตำแหน่งนะคะให้ไปวางอยู่ใน ตำแหน่งไหนก็คลิกย้ายตำแหน่งที่จะ เราอาจจะให้แสดงก่อนนะคะ ในส่วนของไทม์ไลน์ตรงนี้ต้องการให้แสดงก่อนก็ ลากมาตรงนี้ เหมือนกันเลยค่ะ สามารถคลิกยุบตรงนี้ได้ โอเคนะคะ หรืออาจจะมีตรงที่เป็น overlay เนี่ยนะคะ ที่จะเป็น overlay ก็ดึง overlay มาใช้งานได้เหมือนกันนะคะเนี่ย overlay สามารถที่จะมาซ้อน เนี่ยนะคะ ก็นำมาใช้ประกอบในการออกแบบได้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของฟิลเตอร์ และ Transition นะคะในส่วนของวิดีโอและสติกเกอร์เรามาคลิก เมื่อคลิกปุ๊บก็สังเกตด้านบนก็จะมีคำสั่งขึ้นมาให้เรา ใช้งานได้ ในส่วนของ Transition ก็จะนำมาใช้ ที่เป็นช่วงต่อระหว่างคลิปวิดีโอนะคะ ส่วนฟิลเตอร์เนี่ย ก็จะนำมาใส่ใน ในไฟล์วิดีโอเลยนะคะ มาที่ My Media ขอภาพลงมาสักหนึ่งภาพนะคะ สมมติภาพนี้ รูปนี้ขอลบออกนะคะ คลิกที่วัตถุนั้นๆนะคะ แล้วก็กด delete ได้เลยค่ะ หรือคลิกแล้วก็คลิกที่ปุ่ม delete ด้านบนนี้ก็ได้ แล้วขอขยับมานิดนึง เปิดขึ้นมาปุ๊บจะให้แสดง ขยับเข้ามา เป้าหมายคือจะให้รูปนี้ขึ้นมาก่อน นะคะ แล้วจากนั้นก็จะให้ ข้อความปรากฏขึ้นมา แล้วในส่วนข้อความก็จะมี ให้มี overlay ขึ้นมาด้วยนะคะ ในภาพนี้ คลิกที่ภาพ ก็จะมาเห็นว่า มันจะมีส่วนของ Layout อยู่นะคะ คลิกที่ Layout ตัวนี้ คลิกเข้าไปนะคะ เราสามารถที่จะทำรูปเมื่อกี้จากที่อยู่ตรงกลาง เคลื่อนย้ายตำแหน่งของภาพ ไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการได้ นะคะ ภาพที่เราซ้อนเนี่ยวางได้ทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็ขนาดก็สามารถที่จะกำหนดได้เหมือนกัน นะคะ ขนาดของรูปภาพ แล้วก็จะไว้เนี่ย นะคะ ไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเค หรือเราอาจจะ ขยายให้มันใหญ่ กว่าเดิม นะคะ แล้วก็มาย้ายตำแหน่งในนี้ก็ได้ เครื่องมือต่างๆก็ลองเล่นดูนะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของ transform จากคำสั่งเมื่อกี้สามารถที่มาเลือกในนี้ก็ได้ค่ะ transform เป็น auto fit หรือ crop to fill หรือต้องการจะ flip ภาพ นะคะ ต้องการจะกลับด้านของภาพก็มาสั่งตรงนี้ได้ rotate ภาพ นะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของฟิลเตอร์ค่ะ ส่วนของฟิลเตอร์ก็จะมี ฟิลเตอร์ให้เราใช้งานเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ adjust color ก็สามารถมาปรับ นะคะ ปรับสี ปรับปรับ contrast ต่างๆ ปรับอุณหภูมิสีก็มาปรับตรงนี้นะคะ การ fade ภาพ fade เข้า fade ออก คลิกเข้าไปที่ overlay นะคะ สังเกตนะคะ เมื่อเราคลิกที่คำสั่งไหนก็ตามตรงที่ไทม์ไลน์ ด้านบนนะคะ ก็จะ แสดงขึ้นมาเป็นคำสั่งย่อยให้ให้เราสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ นี้มาที่ overlay มาคลิกปุ๊บเนี่ย ในนี้มันกำหนดเป็นสีม่วงไว้นะคะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีของ overlay นะคะ เราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนได้นะคะ ตรงนี้ ในส่วนของ overlay ถ้าเราสั่งไปแล้วบอกเราไม่ใช้ overlay ก็สามารถคลิก แล้วก็ delete ตรงนี้ ตัวอักษรต้องการให้ขึ้นมาเร็วกว่านี้ แล้วก็แสดงนานกว่านี้ ก็คลิกค้างไว้ที่ปลายตรงนี้นะคะ ให้เป็นลูกศรสองด้านค้างมาเลยนะคะ มาที่ Music ก่อน เลือกซาวประกอบมาหน่อย สมมติเอาอันบนนี้เลยนะคะ ซาวประกอบมาแล้วนะคะ คลิกย้ายมาในตำแหน่งแรกเลยค่ะ ทีนี้สังเกตว่าเราจะทำเนี่ยเราทำแค่ หกเจ็ด วินาทีตรงนี้เองนะคะ ก็จะมีส่วนที่มันเกินตรงนี้ค่ะ ส่วนนี้เราก็จะต้องตัดออกไปนะคะ ก็คลิกที่ตำแหน่งเอาเมาส์มานะคะ มาคลิกไปตรงนี้นะคะ ใช้กรรไกรตัดนะคะ หรือจะกดปุ่ม S ก็ได้ค่ะ คือ split เสียงก็เหมือนกันค่ะ คลิกที่เสียง แล้วก็กรรไกร ตำแหน่งที่เราไม่ต้องการเห็นไหมคะ ตรงนี้เราก็คลิกแล้วก็ delete ทิ้ง เดี๋ยวลองทดสอบดูนะคะเราก็มาคลิกดูที่ไฟล์เสียง ที่ไฟล์เสียงสังเกตนะคะ พอเราคลิกที่ไฟล์เสียงด้านบนตรง Audio แล้วก็ Fade ก็มาปรากฏขึ้นมา Audio ในที่นี้มันจะเป็น volume ของเสียงค่ะ เราเอ๊ะเสียง sound เนี่ย บางครั้งเวลาเราตัดต่อวิดีโอ เราต้องการให้เสียง sound แบบเบาๆ เพราะว่าในคลิปวิดีโออาจจะมีเสียงบรรยายหรืออะไรนี่อยู่ เราก็มากำหนดตรงนี้เลยค่ะ ก็อาจจะให้เสียงเบากว่านี้นิดนึงก็ลองดูอ่ะอันนี้เราก็เบาเสียงลง เฟดก็เหมือนกับเฟดภาพเลยค่ะ ก็คือการเฟด ต้องเลือกดูตรงนี้ว่าเราจะเฟดจากช่วงเวลาไหนถึงช่วงเวลาไหน ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะทำให้ไฟล์เสียงแทนที่มันจะอยู่ๆแล้วก็ขาดหายไปเลย ก็จะได้มีการเฟดเสียงขึ้นมา แล้วก็เฟดจางไป สมมุติว่าเสร็จแล้วนะคะ ในการตัดต่อวิดีโอเราสามารถที่จะใส่รูปภาพได้ ใส่วิดีโอ ใส่ไฟล์เสียง ใส่ตัวอักษรได้แล้วนะคะ ก็ลองมาดูว่าในขั้นตอนต่อไปนะคะ ถ้าเราต้องการจะ Export ไปใช้งาน ก็ให้มาที่ Export นะคะ จะ export วิดีโอในนี้ให้ตั้งชื่อวิดีโอนะคะ ให้ตั้งว่า first ขนาดนะคะก็จะ ในเวอร์ชันฟรีเราจะได้ขนาด สี่ร้อยแปดสิบ พี นะคะเซตค่าเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่ continue รอแป๊บหนึ่งนะคะ ตรงนี้มันก็จะเริ่ม เริ่มในการ render โปรแกรมนะคะ พอ render โปรแกรมเสร็จไปมันก็จะเซฟมาลงที่เครื่องเลยโดยอัตโนมัติ ก็นำไฟล์วิดีโอนี้ไปใช้งาน ได้เลยนะคะ หรือ อาจจะใช้ โดยผ่านทางลิงก์ก็ create a sharing link มันก็จะ generate ลิงก์ไว้ให้ ซึ่งเราสามารถที่จะนำไปใช้ที่ ในส่วนที่เป็น ไปฝังไว้ในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเอาลิงก์นี้ค่ะไปใช้โดยส่งทางอีเมล ส่งทางแชทต่างๆ ให้ให้นักเรียนได้ได้เรียนก็ได้ค่ะ เนี่ยเมื่อได้ลิงก์มาเราก็ลองมาพูดเนี่ยนะคะก็ นักเรียนก็สามารถที่จะ ใช้งานได้เหมือนกันตรงนี้นะคะเราจะกลับไปที่หน้า Windows แรกเลยนะคะ back to video นะคะ เห็นไหมคะ คลิปวิดีโอที่เราได้ออกแบบไว้นะคะ ก็จะมา รวมอยู่ในนี้นะคะ คลิปไหนที่เราไม่ต้องการนะคะ มันจะมี สาม จุดตรงนี้ค่ะ เราก็คลิก แล้วก็ใช้คำสั่ง delete delete สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบการแนะนำพื้นฐานของการใช้โปรแกรม ClipChamp ไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ